ฉะนั้นนะครับ ผมบอกไม่ได้เนาะว่ามันจะดังไหมนะครับขอบอกแล้วกัน เดี๋ยวพูดว่าไม่ดังเดี๋ยวพรุ่งนี้มันดังมาไม่ง่าย นะครับ สวัสดีคุณหนูพัฒน์ครับใครเข้ามาแล้วพิมพ์สวัสดีนะครับรายงานตัวกันหน่อยเร็ว บุรีรัมย์หนาวแล้วค่ะใช่ไหม ผมก็เคยอยู่นะบุรีรัมย์นะครับแต่อยู่แป๊บเดียวครับอยู่ประมาณ อยู่ไม่ถึงปีนะครับอยู่ประมาณจักเดือนปุ๊บนะครับประมาณ7ประมาณ 8-9 เดือนครับ นะครับก็บรรยากาศดีอยู่นะบรรยากาศดีอยู่บุรีรัมย์ อากาศกำลังพอดีจ้ะอ่ะ อันนี้งวดก่อนนะแม่บ่แม่นงวดนี้เด้อ เดี๋ยวมาซ้ำตัวเก่า งวดก่อนไหนใครคุ้นๆแนวทางชุดนี้บ้าง งวดก่อนไหนใครคุ้นๆแนวทางชุดนี้บ้าง เลขระวังนะครับเลขระวังชุดก่อนผมให้ประมาณนี้เลย นะครับใครตามบ้างขอเสียงหน่อย บางคนนะครับ นะ บางคน <coughs> ต้องใส่คำว่าบางคนพี่น้องนะครับ ต้องใช้คำว่าบางคนนะบางคนก็ตามได้ <laughs> บางคนก็ พยายามจะตาม แต่หาผมซื้อมาได้นะครับ <laughs> อันนี้เห็นใจ นะอันนี้เห็นใจหลายๆเลย นะครับ งวดก่อนนะครับ9559นะครับชุดนี้เลยนะ ก็ได้บอกไว้ประมาณว่า ให้ระวังตัวนี้นะครับระวังตัวนี้ไว้นะครับนะผู้ใด ที่แบบ ชอบหรือไม่ชอบนะครับหาซื้อติดไว้ก่อนก็ดีนะครับนะงวดก่อนผมก็ได้บอกไว้ประมาณนี้นะครับแนวทาง9559เมียน นะครับ มันติดคำเดียวครับติดคำเดียวคำออ่าง มันติดคำเดียวคำว่าออ่างนั่นแหละ ติดอยู่คำเดียวพี่น้องถ้าไม่ติดคำนั้นนะ <laughs> บันเทิงพี่น้องนะครับนะงวดนี้นะครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้แหละ นะครับงวดนี้ก็จะเป็นชุดประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่า ไม่ confirm นะว่า บ่ confirm นะครับว่าฮอดมืออีหลีมันสิดังบ่ นะครับแต่ นะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ดัง นะครับผมก็บ่ได้ไปเช็คคือกันว่าเลขใดมันดังบ่ดัง <laughs> ผมก็ไม่ได้ไปเช็คเหมือนกันนะไม่ได้ทำการบ้าน นะครับไม่ได้ทำการบ้านนะว่าเลขตัวไหนมันจะดังหรือไม่ดัง นะครับขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ น้ำท่วมภาคใต้ของพี่น้อง ครับ เป็นกำลังใจให้ครับผมนะ อันนี้นะครับอันนี้คืองวดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้ เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะครับใครพร้อมรับแนวทางแล้วนะครับช่วยกันแชร์นะครับหนึ่งนะครับช่วยกันแชร์ออกไปอย่างที่สองนะครับ ช่วยผมจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้หน่อยนะครับใครนะครับย้ำว่ารัฐบาล นะ เลขระวังนะครับเลขระวังประจำงวดวันที่16พฤศจิกา2564ใครพร้อมรับแนวทางแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่าง นะครับใครพร้อมรับแนวทางแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างขึ้นมาจ้ะ จิ้มแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมารอเลยนะ เราจะเตรียมความพร้อมไปตั้งแต่ตอนนี้เลย นะครับ
มันไม่เข้ามาอีกอ่ะแล้วก็
แนวทาง
ไอ้นี่
เลขระวัง
แล้วก็เล่น
รัฐบาลประจำงวดวันที่ 16พฤศจิกา
จริงๆเราจะรอให้จบไปก่อน
2564 นะครับ ตัวแรกตัวข้างหน้านะครับเปิดด้วยเลข4จ้า
ไป
เปิดด้วยเลข4ครับ สีอะไรทุกคน มาอีกแล้วนะครับเจออีกแล้วเลข 4อีกแล้ว
ออก คนนั้นดิคนนั้นอยู่ไหน ไม่อยู่ในกลุ่มวะ
สีอย่างพี่น้อง สีอะไรดีเนาะ
มันไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
สีอะไรครับ45 47ครับสีอะไรครับ ทุกคนชอบเลขอะไรอ่ะพิมพ์ขึ้นมาครับพิมพ์ขึ้นมาก่อน ทุกคนชอบเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาก่อน พี่น้องเป็นแต่สร้างบ่
อะไรไอ้นี่มาไม่เข้า
<laughs> คือไผ่คือไผ่ คือไผ่พี่น้องคือไผ่เนี่ย <laughs> เป็นแต่สร้างบ่
อะไรเลิกเลย คนอื่นก็ไม่ได้ขายของเหมือนเรา
นะครับเด็กหญิงเบย่าจ้ะ
จริงๆเป็นเรื่องจ้ะ
นะครับ สีอะไรทุกคนสีอย่างพี่น้อง
อืม
ว่าเป็นผู้ชายพี่น้องเอ้ยนะครับ ว่าเป็นผู้ชายคุณนะ คือผู้ชายบ่ <laughs> คือผู้ชายบ่ <laughs> คือผู้ชายบ่ <laughs> เท่ก็พออีกนะครับ สีอย่างพี่น้องนะครับ ไม่ใช่47 ครับ
มันดูนี่
ไม่ใช่47ไม่ใช่45จ้ะ เฉลยเลยแล้วกันเนาะ เฉลยเลยแล้วกันนะครับ4 2ครับผม4224นะครับ4224เลขระวัง
ทำ
รัฐบาลนะครับย้ำว่ารัฐบาลเนาะ4224นะครับย้ำว่าแนวทางรัฐบาล
ไป
งวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2564นะครับ4224เล่นได้เล่นไว้ก่อน นะครับ
มือถือมันจะเป็นอะไร
40 ฮอต 49 มันก็ไม่ ถูกครับถูกอ่ะ ถูกครับ เป็นตาหางแท้นะครับ พอแท้ๆเลย คือพ่อเนาะคือพ่อเนาะ ระวัง เลขระวังนะครับเลขระวังรัฐบาลประจำ วันที่16พฤศจิกายน2564นะครับ4224นะครับ4224จากกลับเล่นได้กลับ
มันไม่ใช่
นะใครไม่ชอบตัวไหนตัดออกครับ
ไม่เอา
ตัดออกก็บ่เหลืออย่างแล้วพี่น้อง
ไม่เอาฟังอยู่นี่
หมายถึงใครชอบแคปไว้นะครับใครไม่ชอบ
ไม่เอา
ไม่ต้องแคปจ้ะ
ไม่เอา
นะครับใครไม่ชอบไม่ต้องแคปนะ <laughs> ครับ
ทำ
ตรงมากใช่ไหม
ทำ
ไหนใครชอบเหมือนผมบ้าง4224ครับน่าจะไม่ดังเนาะไม่ดังเนาะ
ทำทำ
วันนี้ไม่ดังนะครับมืออื่นบ่แน่ นะครับก็ไม่มีอะไรครับผมออกมาแบ่งปันนะออกมาแบ่งปันแนวทาง นะครับใครชอบหาไว้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้